ไม่ไม่ใช่แค่ลูกเรานะบอกให้ว่าน่าจะเยอะทุกลูก
ไม่ขาด
ไอพี่ลูกอื่นอ่ะมันประมาณสามสิบคนแต่ของเราแม่งจะห้าสิบแล้วอ่ะ
ก็แก๊งนี้มันมีไฟมันมีไฟทุกเวลาก็
ไอ้ไอ้กูกูอยากรู้อ่ะไหนจับกลุ่มห้าหน่อยดิจับกลุ่มห้ากูอยากรู้ว่ามันเท่าไหร่ตอนเนี้ยจับกลุ่มห้า
มา
จัดเป็นบ้านไหมเราจัดเป็นบ้าน
คันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ได้มา
มาตรงนี้หนึ่งคนมาตรงนี้หนึ่งคน
ขอขอหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับเป็นบ้านที่หลังจากงาน
มา มานี่มานี่เสียมานี่เสียเอาเสียครบแล้วผมไปเอง
สิบสามพี่
ยี่สิบสามคนโอเค
ขาดเปียกอะคนหนึ่งแน่นอน
ขาดเปียก
เปียกกับเฟนดี้ปะ
เฟน
เฟนดี้มาแล้วเฟนดี้มา
เปียกกับบุ๊กลินไง
เปีย
เปียกบุกลิน
เด็กบอสหมื่นนะ ฆ่ามันไปแอบไว้ก่อนไหม
เดี๋ยวก็มาแล้วมั้งสองนาที
โลมาด้วยเหรอน้องชาย
อะไรเรา
เขาชอบเขาชอบยืน
เดี๋ยวพี่จะตีกับ
เขาชอบยืนแอบหลังหลังไอ้นี่นะ
หาไม้กับ copper เยอะๆมึงได้กล่องแน่นอน
ถ้าผมหาไม้กับ copper เยอะผมได้บอก
อะไรนะไม้สิบห้าบวก
เกี่ยวพี่อะไร
ใครนะ
บวกสองละ
เอามาให้ไง
ไม้สิบห้าบวกอย่างนี้มีได้ไง
บัตรฟาร์ม auto มันกินด้วยกันได้ป่ะผมอยากรู้อะ
ไม้กับ copper มีกูรับอยู่คนเดียวเนี่ย
อะไรนะพี่คิม
เขา
ให้มันให้มันตายไปกับตัวคนไม่ฟาร์ม
ฟาร์ม auto
ต้องมีมีดเยอะนะเยอะกว่านี้
ดาวไทม์ยังเติมได้อยู่ป่ะ
บวกสองละ
เติมไม่ได้แล้วครับพี่เติมไม่ได้แล้ว
ขอขอเติม
ตีไป สองสามทีเอง
ได้เหรอมี
วันนี้ตีวันนี้ตีไปสองที
ถ้าเขาถ้าวันนี้เขาไม่ดันมาเราดันไปเล่นตรงท่อเขาป่ะพี่เกต
ได้
ทีเดียวนะบวกสามทีเดียวนะ
พี่เกตปกติเขาจะดันมาถ้าถ้าเขาไม่ดันมาเราดันไปเล่นตรงท่อไหม
ไปดีได้ได้
เราใช้ท่อชุบ
เดี๋ยวรอก่อนก็ได้เวลา
มันต้องมันต้องเปิดกล่อง
ไอ้ดอกแต่ก่อนนะที่เราชุบท่ออ่ะ
กล่อง
อันนี้ไหวนะเราวินร้อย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 
ไม่ทำให้มันเป็นอะไรนี่เหรอวะ
เราไม่มีปืนไปยิงแบบเขานะ
ใครวะ
เฟนดี้
ยิงเราไม่ตายหรอกเอ้ย
เมื่อเวลาเฟนดี้กลับมานี่มันรู้เรื่อง
มานี่ดิตอนเขาเยอะยัง
อย่าไปแหลมอย่าไปแหลม
ตอนเขาเยอะเขายังให้เกียรติเรา
ไม่ไม่ไม่สนไม่สนเฟดแหลมให้หมด
ใจเย็น
มันมีวิธีหลบกระสุนอยู่นะนี่วิ่ง
สามขวดแล้วแหลมหมดเลยเหรอนี้
แหลมหมดแหลมหมด
สามขวด
ให้ให้เขาดูว่าเออแก๊งเรา
มามามาใครแคส ฮะ ฟิล์มใครแคส
นี่ตัวมันเองอ่ะ
เอ้ามาแล้ว
ฮะ
ไปเปิดปุ๊บที่เหลือก็
มีแคสเมืองนู้นเปล่า
รู้สึกว่าสามสิบวิมันเล่นได้เลยป่ะ
มันเล่นได้เลยป่ะ
เปิดกล่องอีกป่ะ
ไม่รอชัวร์พี่
ไม่ได้รอกล่อง
เปิดกล่อง
เฮ้ยเขาเยอะว่ะไอ้เหี้ย
ไม่พี่พี่โตเกียวฟังนะเขาเยอะแบบนี้ตั้งแต่สี่โมงแล้วนะ
เราก็เยอะ
จริงจริงจริงภูมิเราไหวนะ
สามคนนี้เราเราขาดสองเอง
ตอนบ่ายสองเห็น
เอางี้เอางี้เอางี้มึงฟังนะมึงฟังนะพอพอหมดพอหมดเวลาปั๊บ พอหมดเวลาปั๊บนะแล้วมึงมึงจับจับเวลาเลย
เห็นมีคนบอกว่ามีมีเดี๋ยวลูก airdrop ซีซีบ่ายสองพี่มาเลยพี่ยอมอดนอนเลยมีใครพูด
มันเล่นไม่ได้แล้วหรอ
เย้เลยผมเล่นไม่หรอกน้องชาย
จับเวลานี่ไงหมดไฟอ่ะ
เอซีมีใครพูดปะ
เล่นได้ตอน
มีนะมีนะมีมีมี
เนี่ยรอเปิดกล่อง
โอ้โหสองวันแล้วไม่มาสักวัน
มีแต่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 คนนั้นเขาบอกว่าเห็นคนในวอหกเจ็ดคนเลยนอนต่อ
กูรับไม่ได้ว่ะมึงถือปากหลาม
ขอมากันเป็นสิบ
ไม่ไหวว่ะกูนอนเที่ยงอ่ะไม่ไหว
โอ้
ไม่
เรามาสิบ
ไม่น้อยกันนะ
ยี่สิบ
ไม่ไหวว่ะ
เฮ้ย
กูมาได้นะบ่ายสองแต่ตอนตอนเย็นกูไม่มาได้ไหมล่ะ
พี่ไม่ลืม
เพื่อนนะ
กูมาบ่ายสองแล้วกูนอนตอนตอนตอนไอ้ภูมิได้ไหมทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอะไรเงี้ย
ชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อน
ได้ airdrop ซีซี
จุ๊บเพื่อนด้วย
วันนี้ได้สองลูกนะ airdrop ฟรีๆอ่ะ
มาเยอะมึงดูหน่อยเลยมาเราเยอะเยอะเยอะอ่ะตอนนี้มาเราก็เยอะ
ไม้เปิดนะไม้เปิด
กูขอไม้แบบคีสักแบบ
ไม่กลัวไม้มันหรอก
เฮ้ยเราต้องดันไปเล่นตรงนู้นนะเราจะได้เล่นท่อ
อธิบายไปไปไปอุ้ยเราชินอยู่แล้วเต็มท่อไปขวามาขวา
เหมือนเหมือนเราเหมือนพวกเคยเล่น airdrop แรกอ่ะ
ตื่นเต้นมาก
ปกเพราะปกติไม่ค่อยได้เล่นนะ
เฮีย
เต้นมาก มามา
ไม่ชนมา
ชนชนชนเลยชนเลยชนเลยชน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 เพื่อนด้วยหาเพื่อนจุดด้วยตายเยอะเขาตายเยอะยาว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 มากยาวมากตายตายตายหาจุดเพื่อนนี่
ตายตายตาย
ตายกูตายก็ตาย
ตาย
จุดเพื่อนอีกลิมเล่จุดเพื่อนอีก
เปลี่ยนมีดเลย
ชุบเพื่อนหน่อยลิมเล่ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยลิมเล่
ลิมเล่จุดเพื่อนอีกลิมเล่จุดเพื่อนอีก
ใจเย็นใจเย็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนใจเย็น
จุดเพื่อนอีกลิมเล่จุดเพื่อนอีกจุดเพื่อนอีกจุดเพื่อนอีก
ช่วยยันหน่อยดิช่วยยันหน่อยพี่เก็ตเอาเอาพี่
ชุบเพื่อนดิ
ตาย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 ปะ
ปิดปิดปิด
จุดเพื่อนอีกลิมเล่
มีหน่อยมีหน่อยมีหน่อย ถีบไปได้ถีบไปได้ถีบไปได้
เพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีตรงเนี้ย
กูโดนปืนยิง
เพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เพื่อนหน่อย เพื่อนหน่อยตรงเนี้ย
แต่พี่ชูเองพี่ชูเองชุนโอเค
หาจุดเพื่อนอีกหาจุดเพื่อนอีกหาจุดเพื่อนอีก
ชุบเพื่อนนี้ตรงกลาง
ตายตายตาย
กันกูกันกู
มีดดีมีดมีดให้หมดดิดามันเทนมีดให้หมดดิมีดมีดดิมีด
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ตามมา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 ตาม
มีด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 เราอะเหรอ
เฮ้ยเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
มีดหมดนะดามันเทนมีดหมดเลยมีดหมดปิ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 ดมาปิดตรงนี้มาปิดตรงนี้มาปิดตรงนี้ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
วงมันแรงป้าวงวงมันแรงป้าวงแรงเข้ามาเลยเข้ามาเลยเดี๋ยวตายวงแรงเข้ามาเลย
ข้างนอกสองคน
สวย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 
ปั๊มวงไปปั๊มวง
ตาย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 
กูเก็บเลยแล้วกันนะ
ปล่อยชุบแล้วก็ได้
เต็มเก็บเลยเต็ม
เฮ้ยมันมันวงมันแรงป่ะวงมันแรงป่ะ
ไม่เป็นไรปล่อยเขาไป
ไม่ใช่เพื่อนเราตายไปเอา
พอดี
ใครใครมีดออกไปเล่นดิใครมีดออกไปเล่นดิใครมีดออกไปเล่นดิมีดอ่ะใครมีดออกไปเล่นดิ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วยังเหม่อเข้ามาแล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ใครมีดมึงออกไปแทงดิเขาก็โดนวง
สามคนพอสามคนพอ
มันชุบแล้วเพื่อนมันชุบแล้วมันชุบแล้ว
ไอฟิล์มไม่ปล่อยตายไปเลยวะตรงนั้น
เฮ้ยไม่ออกไปออกไปไหม
ไปหู
ถ้าเป็นมีดออกไปป่วนได้ถ้าเป็นมีดออกไปป่วนได้
พอนัดเดียวพอ
ปั๊มยาไม่ทันหรอก
แต่ผมมีปากหลามเดียวเอาไว้ป่วนได้ไหมเนี่ย
ฟิล์มตาย
เมื่อกี้ผมแทงไอ้ฟิล์มโคตรนานอ่ะเป็นนาทีอ่ะเบิร์ดกันอ่ะไม่ตาย
มานี่มานี่ไอ้ไอ้ปุ๊บผมช่วยเอง โอ้ยเฮียมันจุบกันโหดจังวะ
ตอนหนึ่งไปเหลือคน
ไปแล้วเฮียวงไม่ไหววงแรงจัด
บอกเพื่อนพอแล้วบอกเพื่อนจบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กล่องตียี่สิบ
ผมค่อยไปตีบอกพรุ่งนี้เลยใช่ไหมพี่โตเกียว
ตีวันนี้แหละ
ได้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปแต่เพราะผมยืน
เฮ้ยไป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 ช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปช่วยนี่กันหน่อยไปบ้านไปบ้านหน่อยปะ
ตีตี
เก็ตไปดูไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวผมตีของ
อเพ
บอสบอสขาดอะไร
เพสิบหกขวด
ตีตีกล่องเตรียมวุธพี่
เฮ้ยสามแปดแล้วก็เกาะ
ผมขาดร้อยกล่องผมตีไปร้อย
ร้อยหนึ่ง
ผมมีกล่องแต่ขาดแค่ฟาร์ม
เดี๋ยวขอไปไปบ้านแล้วค่อยพอช่วงเวลาชั่วโมงหนึ่งเราค่อยมาได้ปะ
หกสองสี่
นะล็อก
สิบขวด
ไป
คุณมึงปรับวง
ไอ้
ครับผม
ไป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 ช่วยช่วยบ้านหน่อยนะช่วยบ้านหน่อยนะ
เก้าตัว
ไปไปไป
กล่องไม้กล่องไม้
ค่อยมาตีของตอนที่ไอ้นี่เสร็จแล้วนะ
เอองานบ้านเสร็จแล้วอะปะ
มีทั้งหมด
ไปขอไอติมไป
หนึ่งหกศูนย์สี่
พี่ลูกเกียวเขาเอาไม้ขาวๆมาสิบเจ็ดกล่องให้พี่ผู้หญิง
หนึ่งหกศูนย์สี่เพนยี่สิบเกาะสิบ
ติมเพนจะหมดบอกพี่นะ
หนึ่งหกศูนย์สี่